คู่รักตัวท็อป แต่ง สิบ ปี ลูกสอง เคารพสิทธิขั้นสุด ไม่ขอเผยหน้าทายาท ยังคงความหวาน มั่นคงเสมอต้นเสมอปลาย คู่รักตัวท็อปเกาหลี อีโบยอง จีซอง ที่แต่งงานครองคู่ชีวิตกันมา สิบ ปีแล้ว มีลูกสาวคือน้องจียูวัย แปด ขวบ และลูกชายน้องอูซองวัย สี่ ขวบ ตลอดเวลาที่มีลูก คู่รักอีโบยองและจีซอง เคารพสิทธิของเด็กๆมาก ไม่เคยเปิดเผยโฉมหน้าสู่สาธารณชน อย่างภาพล่าสุดใน อินสตาแกรม เป็นภาพครอบครัวฉลองครบรอบแต่งงาน สิบ ปี ทั้งคู่ก็ใช้สติกเกอร์แปะหน้าลูกทั้งสองคนไว้ จีซองให้สัมภาษณ์ถึงการแต่งงานครบรอบ สิบ ปีว่า ผมมีความสุขมากจนรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก และหวังว่าอีก สิบ ปี เราทั้งคู่ก็ยังเป็นแบบเดิม หลังจากที่ผมได้พบภรรยาของผม ผมก็เริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างมั่นคง และมันก็คือพลังที่ดีขึ้น เราทั้งคู่นั้นเป็นแรงผลักดันของกันและกัน